เกมมันเล่นยังไงก่อน มีทั้งหมด คืออะไรอ่ะ มันเล่นยังไงอ่ะ เปิดประตูทำไมอ่ะ มันขึ้นสัญลักษณ์มันมีคนซ่อมเครื่องหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ อุ้ยมันมีคนตายเหรออุ๊ยฆาตกรอยู่ตรงนี้ ว้าย บันนี่ผีอยู่ตรงนั้น เนี่ยเสียงหัวใจเต้น ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรคะ ทุบเครื่องเหรอ โอเคช่วยทุบ อ้ายมันก็ <laughs> ไปกดสเปคบาร์ทำไมก่อน <laughs> ว้ายอีบานี่ผีมาอีเหี้ยทำไมฉันเป็นอย่างนี้ บันนี่ดึงฉัน อีบันนี่ดึงฉัน อ่ะ มึงกด E ไม่ได้กด spacebar อีบ้า ติดดบดนอ้ายมันมาอีกแล้วบันนี่ บันนี่ อีผีบ้า จุกอยู่ จุกอยู่อ้ายอ้ายบันนี่ช่วยด้วย เอ้า ฉันเข้ามาอยู่ในตู้น้ำทำไม บันนี่ช่วยฉันด้วย แล้วกดดูคนอื่นไม่ได้ด้วย ช่วยด้วย ติดอยู่ในแทงน้ำ
ด้วยใครก็ได้ช่วยที
มีเพื่อนมาช่วยแล้ว เอ้า ช่วยสิ thank you แล้วบันนี่อยู่ตรงไหนอะ โอ้ยนู่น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 กำลังไปช่วย มาค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะคะ มากับน้องบันนี่ค่ะ แมปอะไรก็ไม่รู้มีน้องเนี่ยเฮียฆาตกรอยู่ตรงนี้ ฉันสวยไหม ก็ตายค่ะ แทงน้ำไปเลย ฉันไปทุบเครื่องต่อ อ๋อ เพื่อนช่วยแล้ว เมื่อกี้มันมีเครื่องอยู่แถวนี้ นี่ไง เข้าไปยังไงอ่ะ นี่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  กด E ใช่ไหม E ทุบเครื่องอยู่ ทุบเครื่องอยู่ เป็นการถอดรหัสที่น่ากลัวมาก เอ้า ทุบเครื่องต่อ เอ้า พวกเธอมาจากไหนกัน อุ๊ยทุบเครื่องสามคนไวมาก กด E นะ ไม่ใช่กด spacebar นะ นี่ไม่ใช่ดบดนนะ เย้ นู่นๆตรงนี้มีเครื่อง ตามฉันมา เมื่อกี้เห็นเครื่องมันขึ้น alarm แถวเนี้ย เร็วๆ ตอนนี้เตาแก๊สเหรอ อุ๊ย อะไร มาทางนี้ ตามฉันมา ไว้ ปุ่มหมอบปุ่มอันไหนอะปุ่มหมอบปุ่มไหน เข้าไปด้วย นี่เข้าตู้แอบตู้แอบตู้บันนี่เข้ามาในตู้เร็ว เข้าได้สองคนนี่ มาเร็วมาเร็วตามมาออกมาที่เดิม เฮ้ย
แล้วก็จะล้าง
อุ้ยอีบานี่ทำอะไรอ่ะ
แล้วก็จะล้างให้ลูกอ่ะ
ทำไงต่ออืม อันนี้เกม Roblox นะคะ มีน้องใน มีน้องมาคอมเมนต์บอกว่าให้พี่ลองเล่นดูนะ มันคล้ายๆเกม Dead by Daylight ฉันก็เลยจับตี้มากับน้อง น้องสาวสุดสวย ตรงไหนมีเครื่อง นี่ไง คอมพิวเตอร์อยู่ อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ มันเป็นเครื่องคิดเงินเว้ย ซื้อการ์ดจอหน่อย อยากได้ แสงอะไรวะ วันนี้อยู่ไหนอ่ะ รอพี่ด้วยสิ เราไปไหนกันต่อ เสียงบันนี่จะเหมือนหุ่นยนต์นะคะ ทุกคนไม่ต้องแปลกใจ อ๋ออันนี้ทางออกเหรอ อุ้ยมันมาเมือง
ทางไหน
อยู่ข้างหลังฆาตกรน่ะ
ไม่รู้
นี่ทางนี้เราไปแล้ว มามา
ใจหมดเลยพี่
เมื่อกี้มันยืนมองอยู่ บันนี้นี่ไงเครื่อง นี่ตรงนี้มีเครื่องนี่
ช่วยด้วย
ไม่รู้แหละถอดรหัสคนเดียวก็ได้ ตึบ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 ทุบเครื่องอยู่ไม่ว่าง อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อมีคนโดนขังอีบันนี่โดนขัง โอ้ยสนุกอยู่นะว่าบาป เสียงเสียง skill check เหมือนคอมพิวเตอร์หลุดเลย เด้งแจ้งเตือนเลย มาช่วยหน่อยค่ะ เออ เสร็จแล้ว แล้วไงต่อ ดูยังไงว่าต้องใช้ต้องใช้กี่เครื่อง อ๋อคอมพิวเตอร์ นี่ไง ข้างนอกหิมะตกนะ ประตูเปิดแล้ว หนีก่อนนะ หนีก่อนนะ นี่ไง อืด เปิดประตูอยู่ เย้ ฉันรอดแล้ว เย้ วันนี้ตามมาติดๆ เออ เลิศอยู่นะ สนุกอยู่ สนุกอยู่ ต้องขอบคุณน้องๆด้วยนะคะ ที่แนะนำมาให้เล่นสนุกอยู่ เลิศอยู่ วันนี้ออกมาข้างนอกเร็ว เย้ เป็นเกมแรกที่พวกเรารอด